Mazda สอง เป็นรถยนต์ซับคอมแพคที่ได้รับคำชมอย่างต่อเนื่องจากการผสมผสานระหว่างการออกแบบที่มีสไตล์การควบคุมที่คล่องแคล่วและคุณภาพการประกอบที่ยอดเยี่ยมรถรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยใช้ชื่อ Mazda Demio ในบางตลาดก่อนจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อ Mazda สอง อย่างเป็นทางการในตลาดทั่วโลกเมื่อเวลาผ่านไปรถคันนี้ก็ได้พัฒนาไปจากรถแฮชแบ็กที่มีราคาประหยัดกลายเป็นรถขนาดเล็กที่สมบูรณ์แบบและมีความประณีตมอบความคุ้มค่าและความหรูหราเกินกว่าที่ขนาดของมันจะบ่งบอก ปรัชญาการออกแบบของ Mazda ที่เรียกว่า โคโด จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหว มีบทบาทสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ของ Mazda สอง แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ Mazda แต่ก็ไม่ได้ขาดความน่าดึงดูดทางสายตารุ่นปัจจุบันมีเส้นสายที่โค้งมนกระจังหน้าขนาดต่ำและไฟหน้าทรงเฉียบคมให้ความรู้สึกราวกับกำลังเคลื่อนไหวแม้จอดอยู่กับที่สัดส่วนของรถมีความสมดุลดีและ Mazda ได้ให้ความสำคัญกับรายละเอียดการออกแบบแม้ในรถรุ่นที่มีราคาประหยัดที่สุดก็ตามสิ่งนี้ทำให้ Mazda สอง โดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาด ที่มักเน้นความใช้งานจริงเป็นหลัก ด้านสมรรถนะการขับขี่ Mazda สอง ได้รับประโยชน์จากความมุ่งมั่นของบริษัทในการสร้างรถที่ขับสนุกแชสซีได้รับการปรับแต่งมาอย่างดีเพื่อความตอบสนองมอบความคล่องตัวและการควบคุมที่เหนือกว่ารถในระดับเดียวกันพวงมาลัยมีความแม่นยำและระบบกันสะเทือนให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลกับความมั่นคงเป็นรถที่ให้ความรู้สึกเบาและคล่องแคล่วโดยเฉพาะในการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นด้วยขนาดกระทัดรัดและทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมจึงง่ายต่อการขับและจอดแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคงเมื่อต้องขับบนทางหลวงหรือถนนคดเอ คียัวแสดงให้เห็นถึงวิศวกรรมที่พิถีพิถัน ภายใต้ฝากระโปรงหน้า Mazda สอง มักมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดเล็กเช่นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรในรุ่นล่าสุดแม้จะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่ให้แรงม้าสูงที่สุด แต่ก็เหมาะสมกับน้ำหนักของรถและการใช้งานทั่วไป Mazda ปรับแต่งเครื่องยนต์ให้เน้นความประหยัดและความเรียบเนียนมากกว่าความแรงสุดขีดตัวเลือกเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดขึ้นอยู่กับตลาดที่จำหน่ายด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าน่าประทับใจทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่มองหาความคุ้มค่า